ลักพาตัวกับทำร้ายร่างกายจนทำให้หมดสติ เป็น2คดีควบ2คดีควบนี้จะรวมทั้งหมด30นาทีเป็นค่าจำคุกแล้วก็ค่าปรับ 3,000
หมอจ๋าคุณหมอ
เฮ้ยใจเย็นหน่อยพี่
คุณหมอ โอ้ยตายแล้วมั้ง
ปลาไม่นอนนะ
ใจร้ายว่ะ
ฮะ หมายถึงเรื่องไหนหรอ
ไม่ต้องพูด
หมายถึงเรื่องไหนหรอพี่มาร์ค
ไม่ต้องพูด
หนูว่าหนูก็เทหมดหน้าตักแล้วนะ
หมดเลยเทหมดเลย
หมดเลยนะ
หนีไปไหนอยู่นิ่ง
อะไรป้า หนูเพิ่งออกไปเล่นเกมกับพี่หว่องมาโคตรฮา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะป้าขอบคุณหนทางสู่
ๆเออ
รถมอเตอร์ไซค์ของหนู
อืม
พี่บ้าหายไวๆนะพี่ไปละ
อ้าวเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวมันลุกเองเดี๋ยวมันลุกเอง
เออมันลุกเองแต่กูขำว่าแม่งมันทิ้งมึงเลยอะ
ลุกเองลุกเอง ไอ้เหี้ยหมอแม่ง มีแต่คอมเพลน หมอ หมอหัวต้มนิสัยไม่ดีแต่ทิ้งคนไข้
สวัสดีครับเสี่ยหมี ใช่ป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่บัฟค่ะ
บัก
สวัสดีครับเสี่ยบาส
อืม อย่าพูดอย่างนั้น
พี่หว่องครับ ฝากลูกด้วยนะ
ได้เลยครับ
เอามันให้อยู่นะมันแสบเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ยสบาย
แล้วคือพี่หว่องทำอะไรทำไมเขาลุมล้อมกันนะ
กำลังจะเปิดแก๊งนี้แล้วฮะ
จะเปิดอะ จะเปิดดิฟอะ
หมอจะเปิดสตอรี่
โดนพักงานกันทั้งหมดคนละ10 วัน
จามินจามิน
ว่าไงคะป้า ว่าไงป้า
วันนี้ป้าได้มา100,000
เยโด อย่างตึงป้าขายอะไรบ้างเนี่ย
เปิดกาชา200ลูก
ป้าเติมเหรอ
เติมแล้วก็เอาของไปขายมั่งอะไรมั่งตอนนี้ กับของเก่าที่เก็บไว้อะตอนนี้100,000แต่เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวปลาไม่อยู่ตั้งอาทิตย์หนึ่ง
เก็บไว้นั่นแหละป้าโหดเกิน หนูทำหมอมาได้กี่บาท ไปดูก่อนนะป้าแบบ
วันเดียวแป๊บเดียวเอง ได้แล้วเหรอ หรือว่าคนละคัน
เฮ้ยระวังโดนรถทับอ่อย
เขาชื่ออะไรเขาชื่อลิชชี่ไม่ใช่เหรอลุงจอน
บักเราไปรอที่สภาเลยปะ
ไปดิ
แป๊บแป๊บ ว่า
ลุงคนนี้เขาเรียกชื่อหนูผิดไป10 รอบเลยอ่ะ
ใครวะ
เรือลงมากันดีๆนะเดี๋ยวมา
เสื้อแดง ลุงจอน
โอเค
ลุงจอน
ข้าวก่อนไม่มีข้าว
เฮ้ยบอกว่าเรียกอยู่กันเองให้เรียกว่าเตาปฏิกรณ์น้อง
ลุงเตามอดครับ ลุงเตามอด
ไม่ก็อันนี้มันชื่อ อันนี้ไง
พี่จัดจอน
ว่าไง
กัดจอน
จอนแปลว่าเฮียอะไรครับ
เรียกเหมือนคนอื่นมันก็ซ้ำดิพี่
ไม่ก็วันนั้นที่เราคุยกันที่จีเหล็กได้ไหม
ลุงคนนี้เขาเรียกชื่อหนูผิดเป็น10 รอบเลย
เรียกชื่อผิดเก็บตังค์สัก1,000ลุงรวย
พี่มันนั่งข้างบน
ไม่จัดมินเรียกถูกแล้วน้องจัดมิน น้องจัดมินน้องยิงโหดเฮียยิงแม่นที่ผาย
ไปเล่นเกมอะไรมาไอ้นี่เหรอ
ลูกมึงเก็บ3เก็บ4โชว์กูอ่ะกูไม่ยอมไอ้แต่กูทำไม่ได้แค่นั้นเอง
ตู้เกมอื่นใช่ไหม
แลน
โอ้โห
พี่เรียกเขาว่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเลยนะ เรียกคนอื่นอย่างเดียวเลยนะ
เชี่ยล็อกเก็ตเสียงแม่งโคตรเท่เลยวะ
อะไรวะ
ป่ะเราไปก่อนดีกว่าจะ3 ทุ่มแล้ว
ดีเกมันเด้งไง
เฮ้ย
ครับได้เลยมั้งถ้าครบแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย ใกล้ๆหน่อยก็ได้มั้ง
ได้ยินครับ
โอเค ถ้างั้นก็ จะแจ้งก่อนเลยที่มาประชุมวันนี้ จะประชุมเกี่ยวกับ เรื่องการเล่น story ครับแล้วก็เรื่อง AED อะไรพวกนี้ ก็หลังจากนี้ จะให้มีการ อุ้มทิ้งได้แล้วนะ หลังจากนี้จะให้มีการอุ้มทิ้งได้คือถ้าสมมติมี story การจะอุ้มทิ้งได้แต่ว่าห้ามอุ้มเด็ดขาดเดิมในกรณีนี้ ส่วนการอุ้มทิ้ง คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าสมมติอุ้มทิ้งจริงๆเนี่ยมันคงใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีในการไปทิ้งศพออกใช่ไหม
ไม่แน่ครับ
แล้วแต่
มันคงใช้เวลาไม่นานอ่ะเพราะว่าถ้าเจตนาการอุ้มทิ้งกับการอุ้มลากต่างกันนะ ถูกไหม
เข้าใจครับ
เกิน5ครับ
ถ้าสมมติว่าเกิน5ของ ที่สลบใช่ไหม มันจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับในการอุ้ม
เกิน10ครับ
ไม่เกิน10ใช่ไหม
จริงๆผม มันแตกต่างกันไหมครับมันมีข้อแตกต่างอะไรไหมที่พี่วิเชียรถาม
ก็ถ้าสมมติว่า คือเจตนาการอุ้มลากกับการต่างกัน ถ้าสมมติว่าอุ้มลากอ่ะมันจะใช้เวลานานถูกปะแต่ถ้าอุ้มทิ้งจริงๆอ่ะโอ้โหใช้เวลาไม่นานในการอุ้มมันและทิ้ง เหตุผลที่ว่านี่ก็คือ ถ้าสมมติว่าโดนอุ้มไปทิ้งใช่ไหมหมอก็ต้องเข้าไปถึงพื้นที่เพื่อที่จะ นำศพออกมานำผู้สลบออกมาจากพื้นที่ที่ถูกทิ้ง ถ้าเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงยากก็ต้องใช้เวลานานยิ่งขึ้น มันจะทำให้เกิดดราม่าแล้วบอกว่าเฮ้ยแต่หมอไม่มานาทีเหลือ10 นาทีแล้วอะไรเงี้ยผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว20 นาทีอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ายิ่งลากเข้าไปนานๆนี่ ถ้าอุ้มทิ้งอ่ะ ถ้าสมมติว่าใช้เวลาทั้งหมด10 นาทีกว่ามันคงไม่ใช่อุ้มทิ้งแล้วแหละมันน่าจะเป็น คือมันน่าจะยิ่งลำบากขึ้นอ่ะ เจตนามันจะต่างกันอ่ะ มันเหมือนว่าเก็บเล็กเก็บนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
วิเชียรครับ
ว่าไงพูด
หมอ
ชาวติ้งเลย
หมอแก้จีแล้วใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าหมอแก้จีแล้ว
เรื่องกดจีเหรอครับ
เพราะว่าใช่เพราะว่าอย่างที่ผมมี story อะรอบที่แล้วอะ ไม่ได้อุ้มทิ้งเลยนะพี่อยู่เฉยๆเลยกับที่เลย แต่ว่าจีไม่กดทีเดียวทีแรก
เรื่องนี้แก้แค่นี้นะครับรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้เรื่องการจดจีอะถ้าสมมติว่าไม่กด ถ้าสมมติสลบแล้วไม่ยอมกดจีปุ๊บอะถ้าจีมันหายไปปุ๊บอะตอนนี้นะ มันจะหายไปแล้วมันจะไม่สามารถกดได้เลย แต่ว่าเขาก็รู้แล้วว่าเขารู้ไอ้ตรงจุดนี้แล้วแหละเขาก็น่าจะทำมัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าจดกดจีเลย ถ้าสมมติว่าสลบแล้วกดจีเลยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นมา มันก็จะเด้งขึ้นมาให้กดเรื่อย
ถ้ามีการไฟกันหรือว่าอะไรกดจีได้เลยครับ
ๆใช่
ไม่ต้องรอให้มันเพื่อนสลบหรือว่าอะไรกดจีได้เลย
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ทางแก๊งยังไม่มี EMD ถูกไหมไอ้กันเองยังไม่มีครับ กดจีก่อนได้เลย
ตรงนั้นก็คือจะมีการอุ้มทิ้งได้ คิดว่ายังไง คิดว่าจะดีไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้นะ มันจะ เป็นเดทอ่ะ มันชิ้นละ600ถูกไหม ถ้าสมมติว่าฝั่งที่แพ้ไฟอย่างเงี้ย ฝั่งที่ชนะไฟใช้เป็นเดทที่หายเลย ฝั่งที่แพ้ไฟไม่ได้ใช้เลย เท่ากับว่าสมมติว่าฝั่งที่ชนะไฟใช้เป็นเดท2ชิ้น เท่ากับ1,200ฝั่งที่แพ้ไฟโดนหมอจับไอ้โดนหมอพาไปหาตำรวจ โดนค่าปรับจากหมอ ในกรณีชุบ600แล้วไปนอนอีกเท่ากับ700โดยประมาณ800โดนตำรวจจับอีก500เท่ากับว่าพอๆกันในฝั่งที่ชนะ มันเลยดูแบบว่าฝั่งที่ชนะเหมือนไม่ได้ชนะ ก็เลยจะให้มีการอุ้มทิ้งกันขึ้นมาด้วย มันก็จะได้แบบว่าตัดทรัพยากรกันได้เพิ่มมากขึ้นด้วย ฝั่งที่ชนะก็จะได้ชิงความได้เปรียบเพิ่มไปด้วย คิดว่าจะดีขึ้นไหม คิดว่าจะดีไหม
เห็นด้วยครับ
นะแก๊งจะได้เล่นสนุกขึ้นด้วย
ได้ครับกฎของการอุ้มทิ้งมีอะไรบ้างครับ
กฎของการอุ้มทิ้งก็คือ จะต้องมีหมอ6คนขึ้นไปในประเทศ ถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายศพได้ กรณีที่ตอนอุ้มปุ๊บหมอ6และอุ้มไปกลางทางหมอเหลือต่ำกว่า6ถือว่ายังอุ้มทิ้งได้อยู่ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้น เมื่อโดนอุ้มแล้วให้ทุกคนแคปหน้ารูปตอน อุ้มไปด้วย ก็คือแคปตอนหมอ แคปจำนวนหมอเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสองฝั่ง โอเคไหม ถ้าอุ้มต่ำกว่า6คนหมอต่ำกว่า6คนแล้วอุ้ม ก็เป็นตามกฎประเทศใบเหลือง เห็นตรงกันไหม
ได้ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเค แล้วก็
โอเคครับ
AED ตอนนี้ มีให้ซื้อแล้วนะครับ ซื้อกับสภาได้เลย AED 1ชิ้น อันนี้ได้รับคำสั่งมานะ คำสั่งมาว่า 3,500
7K
โอ้โห 3,500 ต่อหนึ่งชิ้น
ใช่
Dead stock dead stock ของ dead stock
นั่นแหละครับพอ 3,500
ไม่มันจะ dead stock อยู่งั้นแหละดูทรงแล้ว
ก็อยู่ในนั้นแหละ
แต่ว่า
ไม่น่าออก
แพงเกิน
3,500 นะ ตอนนี้เขามาคือ 3,500
2ได้ไหม2,000ได้ไหม
2,000 2,000มันเริ่มต่ำไป
โอ้2,000ยังคิดแล้ว
2,000ยังต่ำอีกเหรอ
ไม่ต่ำนะครับ
ไม่ต่ำ
คิดแล้วคิดอีกแล้วเนี่ย2,000นะ
2,000ต่ำไปเพราะว่าเดี๋ยวมันเพมันต้องมีเพอีกไง
ให้ผมมีตังค์ผมยังไม่สั่ง2,000พันอันเลยนะ2,000เนี่ย
ลองกลับไปพิจารณานะครับสภา
เขาเสนอมา เขาบอกมาได้รับคำสั่งมาไม่ใช่ผมคิดเอง
งั้นเสนอกลับได้ไหมครับ
ทำไมมันต้อง 3,500 ครับมีเหตุผลไหมครับ
ก็เขา
ต้นทุนมันยังไงครับ
ต้นทุนมันสูงพอสมควรเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่สูง
คือตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า พวกผมเนี่ยไปจกกัญชากัญชามันไม่เข้าตัวทุกรอบเลยครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็ต้องมันขึ้นไปบนเต็นท์ด้วย มันไม่คุ้มกับค่าเสี่ยงด้วยกับราคาตอน
คือมันยังบั๊กอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันยังมีส่วนที่บั๊กอยู่เหมือนกัน โอเคอันนั้นเดี๋ยวเขาจะให้เขาแก้อีกทีมันไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าเขาน่าจะย้ายที่ไปตอนนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วไม่น่าจะย้ายที่อะไรเพิ่มเติมแล้ว
วิเปอร์นะวิเปอร์นะ พี่ทำไมพี่คิดว่า bandage สี่
ก็ถ้า
สี่อันก็2,400
ของเขาก่อนว่า
พอกันนะ
มีให้ใช้แล้วตอนนี้มีให้ใช้แน่ๆแหละ
bandage สี่อัน
ใช่ไงมัน2,400เองนะ AED ล่อไป2,500เลยนะแพง
จะ มีโควต้า
เดี๋ยว
แก๊งนะครับต่ออาทิตย์
คนละอันดีไว้ชุบ
เออก็นั่นแหละก็บวกไปนิดนึงก็ได้ค่าชุบ
แก๊งนึงจะซื้อได้100ต่ออาทิตย์
3,000ก็ยังไม่น่าเกลียด
AED นะ
3,500น่าเกลียด
ถ้าอาทิตย์นี้ซื้อไม่ถึง100ไม่สามารถทบต่ออาทิตย์หน้าได้ สำหรับทุกราคาเลยนะถ้าสมมติว่าราคามันลดลงอะไรอย่างเงี้ย นี่โอเคไหมเห็นด้วยกันไหม
ด้วยครับ
น่าจะไม่เห็นด้วยแค่เรื่องราคาแหละมั้ง
ใช่
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ถูกครับผม
น่าจะแพงจัดๆเหมือนกัน
แพงเกินฮะ
มันแพงไม่
ผมว่ามันไม่สอดคล้องกับอย่างอื่น
โอเค AED มีให้ใช้แล้ว อ่ะ ส่วนเรื่องกลับไปเรื่องเดิมก่อนคืออุ้มทิ้งไอ้กรณีอุ้มทิ้งเนี่ยถ้าสมมติว่า ตอนจะอุ้มศพไปทิ้งอ่ะถ้าสมมติว่าตำรวจเห็นน่ะ เข้าใจไหมคำว่าตำรวจเห็นก็คือต่อให้เขาเราจะมีเจตนาอุ้มทิ้งก็เถอะ หรือเจตนาอะไรก็เถอะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามี story การอย่างสมมติ JKB กับ เป็ดซิ่งมีเรื่องกัน แล้วเป็ดซิ่งล้ม JKB อุ้มไปทิ้งอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าตำรวจเห็นศพโดนอุ้มไปทิ้งโดย JKB คนสลบเป็นเป็ดซิ่งตำรวจจะทำการไล่ทันทีนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าโดนจับได้จะโดนข้อหา ลักพาตัวกับทำร้ายร่างกายจนทำให้หมดสติ เป็น2คดีควบ2คดีควบนี้จะรวมทั้งหมด30นาทีเป็นค่าจำคุกแล้วก็ค่าปรับ 3,000
แล้วอันนี้
ผมว่าน่าจะไม่เกินไป
ถ้าสมมติหนีรอดอย่างเงี้ย
ถ้าหนีแล้วก็รอดครับ
กี่นาทีครับ
ไม่ต้องหลบครับถ้าสมมติหนีรอดก็คือรอดเพราะว่าถ้าสมมติว่าในกรณีเนี้ย ถ้าสมมติว่าตำรวจไล่คันเดียวแล้วเราอุ้มไป1คัน ถ้าสมมติว่าเราลงมาแล้วปล่อยศพ ตำรวจต้อง ให้ความสำคัญกับผู้สลบเป็นอย่างแรกก่อนนะครับ เข้าใจความหมายใช่ไหม
เข้าใจอยู่
ก็คือถ้าสมมติว่า JKB อุ้ม เป็ดซิ่ง แล้ว JKB โดนเห็นตำรวจไล่ JKB ลงรถแล้วปล่อยศพของเป็ดซิ่งแล้ว JKB ขับรถหนีต่อตำรวจที่ไล่มาคันเดียวนั้นจะต้องโฟกัสผู้สลบก่อนก็คือนำผู้สลบ พากลับไปสอนอแล้วเรียกหมอให้มาชุบก่อน ตำรวจจะไม่สามารถนำผู้สลบแล้วก็ไล่ต่อได้นอกจากตำรวจจะวอบอกขอวอ7บอกครับเขากำลังช่วยเหลือแล้วกำลังช่วยเหลือไล่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือจะเป็นคล้ายๆเคสปูนครับ กรณีนี้ก็คือแค่ตอนนี้นะถ้าสมมติว่าการอุ้มเอ๋อเข้ามาปุ๊บทุกอย่างจะเปลี่ยนเหมือนเดิมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมถ้าสมมติว่ามีการอุ้มศพปุ๊บก็จะเป็นคดีอุ้มอำพรางศพอย่างเดียว
ว่า
60 นาที 50,000 60,000
ว่า
เพราะว่าอันนั้นที่ยังไม่เอานะเพราะว่ามันน่าจะแรงไป
ได้แล้ว
วิปเปอร์ทำไม
วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์
ดีกว่า
มันกว้างไงเอา
ด้วยไหม
กว้างมากพี่
เออ
อันนี้ได้ครับเห็นด้วยครับ
ไม่น่าจะมีปัญหากับตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเค น่าจะได้สนุกขึ้นแล้วก็ เมื่อมี story กัน ตอนเนี้ย เดี๋ยวสภาจะให้ทุกแก๊ง จะให้เหรียญแก๊งกับทุกแก๊งแก๊งละ10เหรียญ เหรียญแก๊งเนี่ย แน่นอนตอนนี้เลยมันคือเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการ craft equipment set equipment set นี้ใช้ เป็น ทำยาแก๊งอันต่อไป อันนี้ทุกแก๊งน่าจะต้องการดีก็คือแก๊งที่ขึ้นตรงจะให้10เหรียญเลย แต่หลังจากนั้นจะได้จากทางไหนอีกก็คือ ถ้าแก๊งมี story กัน ยกตัวอย่างเหมือนเดิม JKB กับเป็ดซิ่ง จบ story กัน JKB เป็นฝ่ายชนะเป็ดซิ่งมาขอยอม อันเนี้ยทางสภา จะมีเหรียญ อันเนี้ยให้เป็นของรางวัลตอบแทนจากสภาอีก1เหรียญ หรือ1 ถึง 2เหรียญแล้วแต่กรณี story นั้นความยืด ความเสียหายที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องเหรียญแก๊งเนี่ยอนาคตอ่ะ มันจะมีสิทธิพิเศษที่มันมากขึ้นกว่าการค้า equipment set จะเป็นอะไรบ้างก็ต้องคอยติดตามไปแต่ก็ มันจะเป็นของที่สำคัญเฉพาะแก๊งแน่นอน จะเป็นแก๊งที่มีอย่างเดียวแน่นอน จะไม่ขายด้วยนะเหรียญแก๊งอะ ต้องชนะ story เท่านั้นถึงจะได้
ก็คือเหมือนวินคอยถูกต้องไหมครับ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนวินคอย
วินคอย ก็
คอยแก๊งสำหรับผู้ชนะ
เหมือนวินคอย แต่ว่าอนาคตอ่ะก็จะเปลี่ยนนะ อนาคตก็จะอาจจะไม่ได้แบบว่า ชนะถึงจะได้อนาคตถ้ามีการอุ้มเอ๋อแล้วก็จะกลายเป็นว่าแก๊งไหนที่อุ้มได้คือได้1เหรียญ
อุ้มได้คือได้1เหรียญเท่ากับ killer coin
ใช่ มันจะสำคัญมากผมบอกได้แค่นี้ เหรียญเนี้ยจะสำคัญมากมาก
โอเคครับ
แล้วก็ณตอนนี้เสียณตอนนี้ไอเหรียญแก๊งเนี่ย จะมีให้10เหรียญต่อเดือนก็คือว่า JKB มี story เนี่ยทั้งหมดสมมติว่าเดือน30วันเนี่ยแม่งกด story ชิบหายวอดเลย ชนะทุกอัน แต่สุดท้ายก็จะได้แค่10เหรียญจะไม่มีทางได้เกินมากกว่า10เหรียญ แค่ณตอนนี้นะแค่ณตอนที่ว่ายังไม่มีการอุ้มเอ๋อขึ้นเข้ามา
ครับ
ประมาณนี้ หลักๆที่เรียกมาประชุมวันนี้ก็คือเรื่องที่ว่าจะสามารถอุ้มศพได้อะไรได้เฉย ส่วนในกรณีที่ว่าจะโดนค่าปรับหมออะไรยังไงเดี๋ยวต้องถามหมอที่มาแจ้ง
โอเค ก็คือกรณีอุ้มศพนะครับ
เป็นแผนที่ตัดทรัพยากรได้ดีมาก
หมอก็จะคิดจบ จุดที่ไปที่ศพอยู่ที่เก็บ ที่มันยากที่สุดนะครับ คุณไปปล่อยตรงไหนที่มันสมมติไปจากในเมืองไปปล่อยนอกเมืองก็จะคิด rate นอกเมือง แต่ถ้าจากในเมืองหรือนอกเมืองไปอยู่ในจุดที่เข้าถึงยากก็จะคิด rate เข้าถึงยาก ตามนี่เลยตามจุดที่พบเจอศพนะครับ อันนี้เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เข้าใจครับ
ตามนี้ก่อน
รับทราบครับ
ถ้าหมอไปเจอว่ากำลังอุ้มอยู่ หมอก็จะยังทำอะไรไม่ได้ถูกไหมฮะ ก็จะต้องแจ้งตำรวจ นะฮะ แล้วก็ มันก็จะมีกฎหมอที่จะเพิ่มมาใหม่ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการอุ้มมาส่งโรงพยาบาลด้วยนะฮะ ต่อไปเนี้ยคือถ้าเกิดกดเคสแล้วอุ้มมาส่งโรงพยาบาลก็จะมีค่าปรับเป็นรายเคสไปนะฮะ
จะขยายให้ฟัง จะขยายให้ฟังก็คือ หมอจะนับ G สุดท้าย ถ้าสมมุติว่ากด G ครั้งแรกอยู่ในเมือง G ครั้งที่สองออกนอกเมือง ก็คือ G ครั้งที่สองนั่นเป็น G สุดท้าย G ที่พบศพ นั่นจะเป็น G ที่หมอจะคิดตังค์ ในการนำค่าปรับของผู้สลบอะ แล้วก็กรณี นำศพและเคลื่อนย้าย ถ้าสมมุติพี่ตุยอยู่หน้าสภาเนี่ย แล้วมีคนพาพี่ไปโรงพยาบาล ในขณะที่พี่กดเคสหน้าสภาแล้วหมอทราบว่าพี่เป็นคนกดเคสพี่จะโดนค่าปรับคูณสอง ใช่ไหมพี่บอก
ปรับเพิ่มเลยครับ1,000 บาท
ปรับเพิ่ม1,000 บาท
ใช่ครับไม่มีคูณสอง
ในกรณีที่ว่าเคลื่อนย้ายเคสนะไม่ใช่อุ้มทิ้งนะเคลื่อนย้ายเคสก็คือเคลื่อนย้ายในที่นี้ก็คือนำ ศพผู้สลบไปที่โรงพยาบาลในกรณีที่เขากดเคสเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ประมาณนี้
ใช่
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญ
ไอ้กดจีครั้งหนึ่งมันห่างกี่นาทีอ่ะ
ประมาณ5 นาทีครับ 3 ถึง 5 นาที
ตอนนี้มันชัวร์แล้วใช่ไหมครับเรื่องกดจีเนี่ย
เรื่องกด G เนี่ยยังไม่ชัวร์เลยครับ เพราะยังไม่ได้รับ
อย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่ากด
feedback เลยว่าจะแก้ยังไง
ใช่ถ้าสมมติว่ากดครั้งแรกมันก็จะมีให้กดเรื่อยๆแน่นอนแต่ถ้าไม่กด
อ่ะ คืออย่างที่ผมเคยเจออะครับพี่วิเชียร
ว่า ครับ
คือกดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับตั้งแต่ตายเลย
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ไม่มีให้กดอีกเลย
อ่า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 
ครับนั่นแหละเลยกลัวว่าตรงนั้นแหละว่าคืออุ้มถ้ามันอุ้มทิ้งได้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเจออย่างกรณีที่ผมเจออะ
โอเคตรงนั้นเดี๋ยวจะให้รีบแก้
แล้วต้องเป็นยังไงครับ
เปิด ticket เลยครับ
อ่า ใช่
รอบที่แล้วก็กดครับไม่มีเลยครับ
ขออนุญาตเสริมนะฮะ ก็คือเพื่อนต้องอุ้มมาโรงพยาบาลแทนนะฮะไม่งั้นแน่นอนฮะรอบที่แล้ว
โอเค เดี๋ยวส่วนนั้นเดี๋ยวต้องให้เขารีบเคลียร์ให้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเรื่องการกดจีน่าจะไม่ยากเกินความสามารถไม่น่าจะใช้เวลานานมากเท่าไหร่ โอเคไหม จะรีบแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด
ได้ครับได้ครับ
เนาะ
ระยะเวลาการกด G นี่คือ5 นาทีนี่ชัวร์แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีได้ไหมครับ
อยากต้องลองกดครับ
ได้ครับ
นั่นแหละ ประมาณนั้น3 ถึง 5 นาที ของหมอน่าจะมีเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ 3 ถึง 5 นาทีนี่แหละครับ
ครับ
แต่คือถ้าเราไม่กดอ่ะถ้าไม่กดต่อหรือไม่กดเลยอ่ะมันก็จะหายไป อันนี้คือ น่าจะยังเป็นแบบนี้อยู่ส่วนที่จะแก้ เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบถามให้ฮะ ปัญหาว่าถ้า G หายไปหรืออะไรยังไงอ่ะ ยังไงถ้าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกาศแจ้งอีกทีฮะ
เบื้อง ถ้าเบื้องต้นก็ให้เป็นแบบเดิมไปก่อนถ้าสมมติว่ากด G ถ้าสมมติเกิน10 นาทีแล้วหมอไม่ไปถึงที่ ก็ให้กด ticket อันนี้เพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆถ้ายังไม่มีอีกอันนี้ก็ เราก็จะพยายามดูจุดนี้ให้มันดีที่สุดอะโอเคไหม ส่วนของตำรวจครับมีอะไรจะเสริมไหม เรื่องการทำงาน
ครับก็เป็นไปตามที่บอกตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็จะไล่ ก็จะไล่
นั่นคือการทำงานของตำรวจจะเป็นอย่างที่บอกในกรณีเมื่อกี้แต่โฟกัสผู้สลบเป็นหลัก เรื่องค่าปรับก็จะเป็นตามนั้น ว่าไงครับ มีอะไรจะเสนอกันไหม
โอเคครับ
หลักๆที่ให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมว่า น่าจะให้มันมี story ที่แบบได้มันขึ้นอีกนิดนึง ได้เปรียบชิงความได้เปรียบกันอีกนิดนึง แก๊งไหนมีอะไรจะเสนอไหมครับ
JKB น่าจะไม่มีครับ
โอเค ตอนนี้ทุกแก๊งน่าจะมีปัญหาเลยเรื่องเดียวก็คือ
ราคา AED ครับ
ใช่
ราคา AD ฮะ
น่าจะมีปัญหาแค่เรื่องเดียวเนาะ แล้วเรื่องอื่นก็คือตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมครับหรือว่ายังคิดไม่ออกหรือว่าไง
น่าจะต้องลองเล่นดูก่อนครับ
ใช่ครับ
เจอสถานการณ์จริง
โอเคอ่ะแล้วก็เสริมอันหนึ่งสุดท้ายแล้ว ถ้าสมมติว่าไอการเคลื่อนย้ายศพเนี่ย มันมีดราม่า ขึ้นมาอย่างสมมติว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีคนบ่นอะไรขึ้นมาปุ๊บอะ ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมห้ามเคลื่อนย้ายนะ โอเคไหม
รวมถึงบ่นเรื่องหมอที่อาจจะ ไปถึงช้าด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนอุ้มเยอะอย่างเงี้ย แล้วหมอมีแค่6 คนอ่ะมันก็ไม่ทันเหมือนกันนะฮะ แต่ก็จะรีบไปให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าหมอที่นี่ก็มือใหม่เกือบทั้งหมดฮะ
คือตอนแรกเสนอไป5 คนแต่5 คนกับปริมาณทั้งหมดอ่ะผมมองว่า ทางหมอ feedback กลับมาว่าน่าจะไม่ทันด้วยก็เลยไป6 คนแทน
ว่าเป็นช่วง peak time หมอเยอะอยู่แล้วไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เท่าไหร่ ครับแค่นี้ครับ
มีอะไรเสนอไหมครับแบบก็คือเหมือนเดิมนะถ้าสมมติมีดราม่าหรืออะไรขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะตัดตรงนี้ออกไปเหมือนเดิมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม จนกว่าเราจะพร้อมอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น
ได้ครับ
น่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้เนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ว่าไง
นิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับโรงพยาบาล ที่มันเป็นเคสอุ้มอะครับก็คืออยากให้เข้ามาคุยกันเลยว่ามันมีปัญหาตรงไหนควรจะแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เสนอกันได้เลยนะฮะ ถ้ามันเล่นแล้วมันมีปัญหาครับก็คืออยากให้เข้ามาคุยกันตรงๆนะฮะฝากด้วยครับ
ได้ครับ
คืออยากให้ปรับปรุงอะไรอย่างไหนตรงไหนก็คือบอกได้เลย มันทุกอย่างมันต้องลองแล้วมันเกิดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างณปัจจุบันนี้ก็คิดได้ประมาณเท่านี้มันอาจจะดีได้เท่านี้หรือมันอาจจะดีได้มากกว่านี้ต้องอยู่ที่สถานการณ์หน้างานตรงนั้นด้วย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสริมแล้วเนาะทุกคน
ครับ
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวจะรีบไป เคลียร์เรื่องราคา AED ภายในคืนนี้แหละไม่น่าจะนาน เพื่อที่จะได้มาซื้อกัน เผื่อแบบว่าอยากทิ้งความได้เป็นอยากให้มันมี AED ใช้กันอะไรอย่างงี้
แล้วจะแจ้งทางไหนครับ
แจ้งทางไหน จะแจ้งทางไหนใช่ไหม
ครับ
ประกาศเลยครับประกาศ
เดี๋ยวประกาศทวิตเตอร์แล้วกัน โอเคไหม
ครับ
โอเคครับ
ประกาศทวิตเตอร์ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
แจ้งในประกาศสภา DC ก็ได้นะครับ
โอเคได้ประกาศทางนั้น
จะได้เป็นข้อมูล
เดี๋ยวเนาะ
โอเคครับ
ครับผมทางนั้นตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
ที่ละวะแฟนผมมา
ก็ขอบคุณครับถ้าอยากไม่ให้เสนอได้เลยนะ คุยกับสภาและทุกคนครับ
สองขีด
ที่รัก
ก็ได้
ที่รักล้อ
สองขีด
อืม
เขามืดว่ะ
ไอ้สองขีดมันมีเสียงหรือเปล่า
หลังจากนี้ครับ อาจจะ
เรื่องสองขีดหรอ
วุ่นวายนิดนึงแต่ว่าที่เรียกมาก็เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแจกเหรียญแก๊งมาครับของทุกแก๊งเลย
บักไป
เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง
เอา
เอาเหรียญแก๊งเอาเหรียญแก๊งมาแจกให้แก๊งทีอยู่ในตู้สภาครับในตู้สภามีเหรียญ50
อันนี้คืออะไรครับไม่เห็นต้องบอกขนาดนี้เลย
ว่า
ยังอยู่ยังอยู่
คือจบปุ๊บมาปั๊บเลยนะเหมือนรู้อะ
อันนี้ลอง test เลยเหรอพี่รักครับ
ลอง test เหรอ
เป็นโควิดเหรอ
สวัสดีครับทอมมี่
ไปซ่าที่ไหน
สวัสดีครับพี่มาอุระพี่มาอุระเอาก่อนเลยเอาเหรียญแก๊งเลย
ไม่เอาอะเด็ก
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงเดี๋ยวสภาเขาจะแจกก่อน10 เหรียญ
อ๋อนึกว่าหาเหรียญแก๊ง
จะได้หาตีนมาเลย
บักไปรอที่รถบักไปรอที่รถนะ
ใจเย็น
เดี๋ยวส่งตัวแทนมาเอาเหรียญแก๊งก่อนดูเลย
ได้ครับ